เป็น ทางบ้านโคกพระเจ้า ได้ไปนะครับเป็น ทีมตัว
ครับสวัสดีครับกับผมครูโคกนะครับขออนุญาตต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ แข่งขันกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลกระจายในคลิปนี้นะครับ หลายคลิปต่อเนื่องกันมาแข่งกัน3มื้อ ในขณะที่ท่านที่ชมอยู่นี่ก็เป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อ รอบ ชิงชนะเลิศนะครับผม ระหว่างทีมหนองบากกับทีม โคกพระเจ้าครับชิงชนะเลิศใครชนะก็ได้แชมป์ไปพร้อมถ้วย ใครแพ้ก็ได้รองแชมป์นะครับสำหรับปี 2566 นี่ ไปพี่น้องติดตามกันเบิงฟังเสียงภาคนำกันแล้วกันกับเสียงเชียร์พี่น้องผม
กาย
โอ้อันนี้คือทีมจากโคกพระเจ้าครับ
โดย
เดี๋ยวนี้
นายก
อ้าวหัวหน้าทีมเบอร์ 10เดี๋ยวนี้สกอร์เป็นไงครับ
จากโครงการดีๆนะครับ
ไม่แล้ว
บ่เขานำอยู่บ่
ชาวตำบล
บ่น้ำครับ
นำบ่
เจ้าน้ำครับ
เซตใดนี่
เซตสองครับเซตแรกแพ้เขา
โอ้เอาเซตสองเอาหวังว่าเซตสองที่ชนะเนาะ เอาสู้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 ครับผม อันนี้คือกองเชียร์ครับโค้ชครับ โค้ชเสือเหลืองอาจารย์จินดาครับผม
เป็นต้นแบบให้
กองเชียร์เยอะแยะเลยครับ
ตัวอย่าง เป็นต้นแบบของ ยโสธร หรือว่าเป็นกองทุนระดับประเทศ
พากันมาเป็นโค้ชคือเก่าครับพี่น้องผม <laughs> ครับผม มันประสบผลสำเร็จครับได้แชมป์ฟุตบอลหญิง
สิขอตะก้อยครับสิขอตะก้อย
โอ้สิขอตะก้อยอีกเอาลองเบิ่งกำลังแข่งอยู่
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
ยังได้อยู่ครับ
ดีแล้วดีแล้ว เอารับเอารับ
กองเชียร์ฝ่ายหนองบากก็เยอะแยะครับโค้ชก็มาพร้อมครับ
ครบแล้วครับครบแล้วครบแล้วเอามาไป
นโยบายเป็นโครงการที่ดี ตำบลอื่นอิจฉานะครับตำบลกระจาย โดยเฉพาะสำหรับทางด้านที่
ไงแล้วไงแล้ว
โรงเย็น
โอ้นะครับนาเนตตัวนี้คือเร็วนะ เย็นเย็น
นี่ครับคือตัวสำรองเมื่อวานเป็นตัวจริงครับคนรูปรอ <laughs> มื้อนี้สำรองเมื่อวานตัวจริงครับผม
มีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ
โอ้พระเจ้าได้ส่ง
ชุมชน
ได้เสิร์ฟมา หนองบากรับตั้งขึ้นสวยงามมากขึ้น
ที่เป็นสมาชิกกองทุน
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ครับ
ตบไล่เมีย
ให้เป็นสมาชิก
บอบานครับผม
10 บาท ตอนนี้ เงิน นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ที่ 2 บาท
แน่นอนเลยน้ำใจนักกีฬา
153 บาท
น้ำใจนักกีฬาทั้งสองทีมบ่ธรรมดาครับพี่น้องผม
ที่ ต้น ของวิสาหกิจ
สู้สู้ลุงสู้ ที่หนึ่งที่สองบ่ห่างกันดอก
ลดออกจากสมัยก่อนนะครับ คุณรองนายกเยอะกว่าพจน์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้ย ทงเลยสวยขึ้นเรียบร้อยครับ <laughs> พี่น้องครับรอไปรอมารอขอบสนามกับพ่อนางฟ้าคือเก่าครับสามคนครับพี่น้องผม นี่แหละ บัดนี้คมนอเป็นได้ผลการแข่งขันเนาะ แพ้ผมมันแข่งหลายมือเนาะติดต่อ ครับพี่น้องนี่คือกองเชียร์ข้างสนามเดี๋ยวครูโคกพาติดตามไปทาง ไอ้ กองเชียร์ตะกร้อครับที่นี่ไปสนามฟุตบอลตอนนี้กำลังลงสนามแล้วครับพี่น้องผมคู่ชิงชนะเลิศครับติดตามครูโคกไปครับผม
ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันฟุตบอล กีฬาต้านยาเสพติดองค์การบริหารส่วนตำบลกระจายปี 2566 ในประเภทการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชาย คู่ชิงชนะเลิศ ระหว่าง ทีมบ้านกระจายพบกับ ทีมบ้านนิคม ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมด้วยครับ นะครับ
นับด้วยนะครับ
นักฟุตบอลทั้งสองทีมเนี่ยเล่น สวยงามครับเล่นสมศักดิ์ศรี นะครับ ก็ขอบคุณท่าน นายก องค์การบริหารส่วนตำบลกระจายท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ท่านรองนายกนะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่ ขององค์การบริหารส่วนตำบลกระจายท่านหมอสุพล นะครับตัวแทนของโรงพยาบาลสุขภาพ ตำบลบ้านนิคมนะครับ สำหรับรายชื่อผู้เล่นของ นะครับ ก็เป็นทีมที่คุ้นเคยกันอยู่นะครับ เมื่อวานก็ top form แล้วครับกระจาย เล่นดีเล่นสวยงามนะครับนิคมก็ แน่นปึ๊กเลยนะครับ ก็เป็นการยกระดับนะครับ
ชาวบ้าน
ของการแข่งขันกีฬาระดับตำบลนะครับโดยเฉพาะฟุตบอลเนี่ยน่าดูจริงๆนะครับ
ครับ รวมทั้งเป็นการเชื่อมความสามัคคีด้วยนะครับท่านในเยาวชนในตำบลกระจายเราทั้ง 13 หมู่นะครับก็ขอขอบคุณนะครับโครงการดีๆนะครับของ องค์การบริหารส่วนตำบลกระจายนะครับโดยท่านนายกโสรสบุญทศนะครับนผู้บริหารและก็พี่น้องทุกท่านนะครับผู้นำชุมชนทุกท่านด้วยนะครับที่ได้จัดโครงการดีๆนี้ขึ้นมานะครับ
การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ บ้านกระจาย อยู่ในฝั่ง ด้านทิศ ตะวันตกนะครับในชุดสีแดงส่วนนิคมในชุดสีขาวเขียวนะครับจะเป็นผู้เริ่มเล่นอยู่ในด้านทิศตะวันออก กรรมการให้สัญญาณเริ่มเล่นเบนหมายเลข37เคลียร์มาให้ หมายเลข10นะครับ แทนนะครับ55ป้อม โยนไป มีเข้าเท้ากระจายหมายเลข5คืนหลังไป ออกมาฝั่งขวา มาให้หมายเลข2ของกระจาย จะชิ่งมาทางฝั่งขวานะครับแต่ว่าโดนหมายเลข55สกัดไว้นะครับ กระจายมง ยังแย่งกันอยู่ตรงกลางสนาม12กับ28 29นะครับ หมายเลข7ลูกไปเข้าเท้าของกระจาย หมายเลข11ออกไปทางฝั่งขวา มองไกลแล้วก็เปิดขวางสนามมาฝั่งซ้ายอุ้ยทำไงครับอุ้ยหลอกทีหนึ่ง อุ้ยยังได้ลูกอยู่ อันนี้กองเชียร์ก็ลุ้นนะครับ ทุ่มไต่เส้นมา55 55กระดกแต่ว่ายังไม่ผ่านยังได้อยู่ ชิงขึ้นไป หมายเลข10ของกระจายทำฟาว55นะครับ
ครับเชียร์บอลไปนะครับ เมื่อยมาแวะซื้อผลไม้สดรับประทานครับพร้อมกับเบิ่งเลาะข้างสนามว่าสิมีผู้สาวบ่จะได้พี่น้องผมติดตามครูโคกไปเบิ่งกันนะครับในคลิปนี้ครับ เอาซื้อมาพอ
มนครับมน
มนครับ
ครับ
ครับผมอุดหนุนนะครับเห็นขี่ไปใส่ก็จะดื้อความได้เดียวเราไปขายผลไม้ประกอบวิชาอาชีพที่
อยู่แถวบ้านเขานี่แหละ
สุจริตนะครับผม <laughs> มีข้าวโพดโอ้อยากเด้อเดี๋ยวจะมาสิซื้อเพิ่นกินนะครับถั่วลิสง
แตงโมก็มีมะพร้าวก็มีปลานี่นะนี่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 
โอ้บักพร้าวก็มี โอ้ยมีวัตถุแนวบ่รถคันนี้เด้อนี่
มะพร้าวก็มีเด้อมีครบหมด
ครับ อันนั่งข้างนี่ขายของเงื่อนบ่ครับ
ลูกชิ้นขายลูก
เลี้ยวไปมอง
โอ้เพิ่นขายลูกชิ้น
ชิ้น
ไม่ตรงประตู
แม่ค้าลูกชิ้นงามบ่
เอาลง ที่เขาเรา
ขายดีบ่ครับ
ขายดีบ่งามบ่ก็ว่าไปเนาะ
กะดี
อันอยู่บ้านใดลูก
เปตองนะครับม่วงไข่ชนะ2-1
อยู่บ้าน นาเลียง
แม่ค้าก็งามคักเลยนี่ผู้ใด
อยู่บ้านไหนก่อน
บ้านนาเลียงจ้ะ
บ้านนาเลี้ยงทั้งไหนหนอ
ชนะน้องบาก5 นะครับจะได้
ทรายมูลจ้ะ
เอาคือมาไกลเถอะลูก
เข้ารอบชิงนะครับ
อันนี้เป็นร้านของตัวบ่
ส่วนน้องบาก
อ๋อนึกว่าร้านของตัววันพวกตัวมาขายของ
บอลกลับมาที่เบอร์2
โอ้ร้านบ่ครับโอ้ยนึกว่ามาจากไกล
9นะครับ
ว่าตอน บ่เฮ้ย คือจัก
แม่ค่ะกระแสบเรียกไป
อันเอ๊ะจะได้มามีผู้บ่าวไม่จีบเลยพ่อข้า โอ้ยน่าเห็นบ่
ค่าดอก
ว่าเราก็ใส่แว่นดำมาทางหลังมันสิมาซื้อของบ่ครับโอ้
ครับผม
อุดหนุนน้องก็แน่นี่โอ้ยน้องเขาอุตส่าห์นั่งตากแดดขายด้วยนี่ โอ้ยเนาะ ไปลบหยังลูกงามก็ดอกเอามือออกกันนะ บรรดามีผู้บ่าวทั้ง YouTube บรรดาเพิ่นขอ เบอร์มาเดี๋ยวพอสิไปหาเด้อ ครับในขณะที่ฟุตบอลกำลังแข่งขันรอบชิงชนะเลิศตะกร้อชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลชิงชนะเลิศนะครับเปตองทั้งด้านหลังกับชิงชนะเลิศ
เบน โดนหมายเลข 2 ของกระจายสกัด ทีเดียว
นะครับ
นะครับ ทางบ้านนิคมนะครับมังกรหยกนะครับ
ในส่วนนี้นะครับผลการแข่งขันที่เป็นอย่างไรผู้ใดได้ถ้วยทองในแต่ละประเภทไปครอบครอง
จาก บ้านนิคมนะครับเพิ่มอีก
ในปี
2,000 บาทนะครับ
2566 กีฬาท้องถิ่นที่มันเลยครับพี่น้องผมอบตกระจาย
ฝ่ายบ้านนิคมเท่ากับบ้านกระจายนะครับ ฝั่งละ
ติดตามคลิปต่อไปนะครับพี่น้องผม
4,000 บาทแล้วนะครับรางวัลพิเศษนะครับ
สำหรับคลิปนี้ผู้โคกขอลาไปจากขอบคุณอบตกระจายขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่
โอ้โห มากมายกายกองนะครับ
ขอบคุณนักกีฬาทุก หมู่บ้าน
มีคมจะเล่นเข้ามานะครับ
ประเภทนะครับที่ส่งเขาร่วมการแข่งขัน ให้ทุกคนสุขภาพอนามัยแข็งแรงก็แล้วกันพรุ่งนี้วันที่ 1 เมษายนโชคดีมีสตางค์ใส่ทุกผู้คนครับพี่น้องผม
เปิดมา โด่งมานะครับแต่ว่าลูกอยู่ฝั่งขวา เอาลูกลงไม่ได้ออกข้างสนามไป
คลิปนี้ครูโคกขอลาไปจากครับ
กระจายจะได้ทุ่มไปเซ็ตมาให้หมายเลข2
ขอรับความขอบคุณจากนายกวิรัตบุญทศ
2ครึ่งกลับหลังไป
รองอบจรองนายกอบจจังหวัดยโสธรลุยมีขวัญ
ตอนนี้เปิดแต่ว่า
และพี่น้องประชาชนทุกคนสวัสดีครับ
ลูก ออกข้างไปก่อนนะครับ